ไปของพรรคเพื่อไทยนะคะเรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาส่วนประชาธิปัตย์มีอย่างไรบ้าง3 นาทีสำหรับคุณชินวรณ์ค่ะ
ครับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับได้เกิดขึ้นเมื่อปี 2538 นะครับสมัยพระท่านชวนหลีกภัยเป็นรัฐบาลได้จัดตั้งเงินกองทุนก้อนนี้ขึ้นมาวันนี้ก็เดินหน้ามา 15 ปีแล้วครับเรามีเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา 130,000 ล้านครอบคลุมนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั้งหมด 2,300,000 คนนะครับแต่ยังไม่เพียงพอนะฮะ เราต้องการให้เด็กได้มีโอกาสเข้าเรียนต่อเพิ่มอะไรเข้าเรียนต่อในระดับมหาลัยเพิ่มมากขึ้นปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศว่าเราจะเพิ่มเงินกองทุนกู้ยืมให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อีก 250,000 รายกับผมขออยากกราบเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนะครับในช่วงที่มาเป็นคราวที่แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นกรอคือให้ลูกคนรวยที่มีรายได้เนี่ยมากู้ได้ด้วยในขณะนี้ก็ผมได้นำกลับมาให้ลูกคนจนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มาสามารถเงินกองทุนกู้ยืมเพิ่มขึ้นอีก 250,000 รายและยังต้องการให้เงินกองทุนกู้ยืมนี้สะท้อนต่อการพัฒนาประเทศโดยการให้ยืมในสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นและให้ครอบคลุมนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั้งหมดนะครับประมาณ 2,500,000 คนซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เราสามารถเดินหน้าได้ทันทีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าในขณะนี้เราได้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพได้ตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและได้มีการปรับปรุงกฎหมายเงินกองทุนกู้ยืมเหตุผล3ประการครับประการแรกเพื่อต้องการให้เงินกองทุนกู้ยืมนี้สะท้อนต่อการไปเรียนสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศคือให้เด็กได้มีโอกาสได้มีงานทำด้วยประการที่2ก็คือว่าต้องการที่จะลดภาระในเรื่องของการฟ้องร้องซึ่งตามจริงถ้าครอบครัวมีปัญหานักเรียนเสียชีวิตก็ไม่ต้องจ่ายร้อยละ1เท่านั้นนะครับแล้วก็จ่ายก็ต่อเมื่อมีงานทำระยะผ่อนปรนไปแล้ว2ปีแต่ว่าผมคิดว่าในโอกาสต่อไปเราจะมุ่งเน้นเรื่องการมีงานทำโดยจะมีความร่วมมือระหว่างกระทรวงคลังกระทรวงศึกษากระทรวงแรงงานเพื่อให้เด็กที่จบแล้วมีงานทำเมื่อมีงานทำ เราเก็บภาษีเขาได้เนี่ยครับเขาก็คืนภาษีมา เก็บมาพร้อมกันกับภาษีเขาก็ไม่ต้องมีการฟ้องร้องกันเราใช้วิธีการแนะแนวใช้วิธีการในการเข้าไปส่งเสริมให้เด็กกลุ่มที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เหล่านี้ได้รับการดูแลจากเงินกองทุนกู้ยืมอย่างจริงจังต่อไปนะครับนอกจากนั้นสิ่งสำคัญที่เราวางเป้าหมายในเรื่องของเงินกองทุนกู้ยืมที่เพิ่มขึ้น 250,000 รายนั้นเพราะเราเห็นว่าในขณะนี้ลูกหลานของเรานะครับที่ได้มีโอกาสเรียนต่อตั้งแต่ระดับปฐมวัยมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยมีอัตราจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นควรที่จะให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะค้นพบตัวเองว่าไปเรียนสายอาชีพก็สามารถที่จะได้เงินกองทุนกู้ยืมไปเรียนต่อสายสามัญถ้าสาขาวิชาชีพที่มีความสำคัญเช่นสายแพทย์สายวิศวกรรมเราก็จะขยายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับผู้ปกครองผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านโยบายเงินกองทุนกู้ยืมนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นคนเริ่มต้นและในขณะนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อตอบโจทย์ทั้ง3เรื่องคือ1เรื่องโอกาสการมีงานทำ
หมดเวลาแล้วฮะท่าน
เรื่องของ
เดี๋ยวให้พูดต่อ เพราะจะเป็นคำถามต่อไปด้วย
เหลืออีกคำถามหนึ่งใช่
จะเป็นคำถามต่อไปด้วยนะคะตัวเลขเดือนเมษายนเพิ่งจะออกมาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะว่าคนจบ ระดับอุดมศึกษาเนี่ยตกงานอยู่เกือบ 80,000 คนนะคะคำถามปิดท้ายเลยค่ะคงเป็นคำถามในใจของเด็กจบใหม่และพ่อแม่ด้วยว่าท่านมีนโยบายอย่างไรที่คนเรียนจบมาแล้วจะมีงานทำเริ่มที่ดร.ภาวิชก่อน3นาทีค่ะ
ก็ตกงานอยู่ 80,000 คนของคุณจอมขวัญนั่นก็คงจะต้องหายไปอันนี้เป็นนโยบายที่เราจะต้องมุ่งมั่นให้เกิดให้ได้นะครับ เรียนจบแล้วต้องมีงานทำแต่นี่จะทำได้อย่างไรก็จะต้องมียุทธศาสตร์ที่จะเคลื่อนไปสู่ตรงนั้น ประการแรกเลยเนี่ยนะครับ การผลิตบัณฑิตเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับสภาพการมีงานทำคือหมายความว่าเราจะต้องมีการแนะแนวอย่างดีไม่ผลิตให้เกินพอหลอกคนเข้าไปเรียนในบางสาขาวิชาจบแล้วไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสาขาวิชาที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับตลาดแรงงาน อันที่สองเลยก็คือต้องทำบัณฑิตให้มีคุณภาพครับเมื่อมีคุณภาพแล้วการมีงานทำก็จะง่ายขึ้น มันไม่ใช่การมีงานทำง่ายขึ้นอย่างเดียวนะครับ แหล่งที่ รับคนเข้าไปทำงานเนี่ยก็จะเป็นประสิทธิภาพของระบบงานของเราสภาพของประเทศของเราทั้งหมดก็จะดีขึ้น แต่ประการอีกประการหนึ่งที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็คือจะต้องมีความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา กับสถานที่ที่จะรับนักเรียนเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วไปทำงานเนี่ยอย่างใกล้ชิดและแน่นแฟ้นกว่าในปัจจุบันนะครับ ในลักษณะที่กระบวนการหลายๆอย่างเช่นที่เราเรียกสหกิจศึกษาอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นเนี่ยเป็นการทำในรูปแบบที่ทำมาแต่เดิมอยู่แล้ว ก็ได้แก่เราผลิตคนแล้วเนี่ยเราก็เน้นให้คนไปเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเนี่ยเน้นมาในอดีตเนี่ยเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่ สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีความจำเป็นอยู่แล้วต้องทำต่อไป แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นมิติใหม่ของกระบวนการจัดการศึกษาและการมีงานทำอันนั้นก็คือแทนที่จะสนับสนุนให้คนไปเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราจะสนับสนุนให้ ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพด้วยตนเองได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยดำริที่จะจัดให้มีกองทุนตั้งตัวได้นะครับสำหรับที่ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะมากู้ยืม แล้วก็นำไปสร้างวิสาหกิจของตัวเองนำไปเป็นเถ้าแก่ได้ตัวเอง เราเรียกกัน เล่นๆว่ากองทุนเถ้าแก่น้อยอย่างนี้เป็นต้นเลยครับแต่วิธีอย่างนี้เนี่ยถ้าเผื่อไม่มีวิธีการที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำได้ลำบากครับ กู้เงินไปจำนวนหนึ่งแล้วไปเผชิญกับชีวิตข้างนอกเนี่ยนะครับขายไม่ได้2 ปี 3 ปีเนี่ยบริษัทก็อาจจะเจ๊งอย่างนี้เป็นต้น วิธีอย่างนี้ถ้าเผื่อเราสถานศึกษาเข้ามารองรับด้วย เปิดบริษัทภายในสถานศึกษานั่นแหละครับสถานศึกษาช่วยเกื้อหนุนให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับให้คำแนะนำต่างๆ ไม่มีเงินเช่าห้อง ตอนแรกก็ใช้ห้องของมหาลัยไปก่อนมหาลัยก็เก็บค่าเช่าห้องไว้ แล้วก็คิดคืนในลักษณะของมีหุ้นกับ ของบริษัทของลูกศิษย์ในทีหลังอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นระบบซึ่งในที่สุดแล้ว จะกลายเป็นตัวจักรที่สำคัญอีกอันหนึ่งจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ออกไปได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีโครงการที่จะเปลี่ยน ปัญญาเป็นทุนครับปัญญาก็ได้ความรู้ได้แก่ความรู้ที่มีอยู่ในบัณฑิตกลายเป็นทุนในแง่ที่ว่า ทุนนั้นจะนำมาสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สร้าง ธุรกิจใหม่แล้วก็กลายเป็นหัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นการศึกษากับเศรษฐกิจเนี่ยในที่สุดแล้วจะกลายเป็นสิ่งเดียวกันเกื้อหนุน
ค่ะ
ครับ
กันได้ในที่สุดครับ
ค่ะและด้วยคำถามเดียวกันนะคะเรียนจบแล้วมีงานทำอย่างไรที่คุณชินวร3นาทีสุดท้ายค่ะ
ครับผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประชาธิปัตย์ได้เห็นว่าการศึกษานั้นเป็นการลงทุน เพื่อสร้างอนาคตของชาตินะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของชาติจะพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ก็คือต้องเรียนฟรีและเรียนดีเรียนดีต่อไปนี้ก็จะเป็นก้าวสำคัญคือการมีงานทำการมีงานทำเนี่ยนโยบายของประชาธิปัตย์ชัดเจนครับ1ต่อยอดเพื่อให้เรียนต่อมหาลัยโดยการเพิ่มเงินกองทุนกู้ยืมนะครับ 250,000 รายในส่วนที่2ก็คือว่าให้นักเรียนค้นพบตัวเองเพื่อส่งเสริมการเรียนสายอาชีพให้เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้เราได้มีการปรับปรุงการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษาในรอบทศวรรษที่2นี้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับก็คือดำเนินการในการที่จะตั้งสถาบันอาชีวศึกษาที่เด็กเรียนสายอาชีพสามารถที่จะต่อยอดไปจนถึงจบปริญญาตรีและในขณะเรียนก็จะมีทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการเรียน2ปีไปฝึกงานสถานประกอบการ2ปีจบแล้วสถานประกอบการมีความพึงพอใจก็จะมีโอกาสอ่านทำจบแล้วไม่อยากจะไปทำงานกับสถานประกอบการเราก็จะมีกองทุน SME ที่จะมาส่งเสริมให้นักเรียนที่จบทางด้านนี้สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการด้วยตัวเองได้ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับที่จะไปเรียนต่อต่อไปนี้ต้องเป็นไปตามแผนกำลังคนของชาติที่เราจะได้กำหนดร่วมกันคณะ กรรมการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่2ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้วางระบบเรื่องนี้ไว้ชัดเจนนะครับมีทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมทั้งหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับเราได้ตั้งอนุกรรมการและก็กำหนดแผนเรื่องการศึกษาเพื่อการมีอาชีพระดับมหาวิทยาลัยนั้นนอกจากจะแผนตามแผนกำลังคนแห่งชาติแล้วเราจะมีสหกิจศึกษาต่อไปนี้มหาวิทยาลัยจะเปิดสาขาใดเนี่ยครับต้องสอดคล้องกับความต้องการของประเทศสอดคล้องกับ เราการส่งเสริมทางด้านธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ด้วยที่จะใช้การศึกษาเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาคนเข้าสู่ระบบดังกล่าวนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เราลงทุนเพื่ออนาคตสร้างอนาคตเพื่อการสร้างการมีงานทำการเป็นพลเมืองที่ดีควบคู่กันไปและแน่นอนที่สุดผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยเราจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าการจัดการศึกษาของเราในทุกระดับได้มีการต่อยอดเรื่องการที่จะพัฒนาคนที่สมบูรณ์ทั้งในเรื่องของร่างกายจิตใจสติปัญญาตลอดถึงความเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในขณะนี้นอกจากการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยสามารถที่จะไปทำแรงงานต่างประเทศได้มีการสอนเป็นภาษาอังกฤษในระดับกศน.ก็สอนเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพเพิ่มทักษะชีวิตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เพราะฉะนั้นเราทำทั้งส่วนของการมีงานทำและพัฒนาคนที่อยู่ในวัยทำงาน 32 ล้านคน ให้ได้เพิ่มทักษะอาชีพมากยิ่งขึ้น ผมเข้าใจว่ากระบวนการทั้งหมดในการจัดการศึกษาในวันนี้ ภาพที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทั้งกระบวนการนะครับจะตอบโจทย์สำคัญในการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 ก็คือว่าสร้างคนที่มีคุณภาพเพื่อเป็นพลเมืองดีมีงานทำสร้างโอกาสที่ทั่วถึงเท่าเทียม สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ค่ะ
มาใช้การศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ครบถ้วน4คำถามนะครับ
ทั้งสองพรรคนะครับท่านผู้ชมครับก็มีนโยบายที่จะดูแลลูกหลานของเราตั้งแต่เรียนชั้นเด็กเล็กเลยจนถึงจบมามีงานทำเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งคู่ทั้งสองพรรคเลยแม้เสียดายเวลามีน้อย
ซึ่งถ้าเราจะได้ประโยชน์เราต้องรีบมีลูกกันนะคะ
ไหวไหมล่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ค่ะนี่ค่ะ4คำถามสำคัญที่ได้จากการรวบรวมจากหลายลักษณะนะคะแล้วก็เป็น4คำถามที่ทั้งสองพรรคใหญ่ก็ให้คำตอบไปแล้วในวันนี้นะคะวัน
ครับครับ
ครับ
นี้ทางรายการต้องขอบคุณทั้งอาจารย์ภาวิชนะคะ
อาจารย์ประวิทย์ครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรี
รัฐมนตรีครับ
ชินวรณ์สวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
เราลาไปพร้อมกันเลยนะครับพรุ่งนี้พบกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ